ว และติดตามไปด้วยน้องเทย่าน้องปางหลานของเจ้าบ้านนี่ครับ
โอรสา วันนี้ซ้อมเพลงทวนเพลงดาบกับพี่
พร้อมด้วยดาวตลกน้องบาสลูกท่าเรือ
ถ้าน้องซ้อมผิด นี่ไง ยังไม่ทันถ่ายไปไหนเลยจะหลุดมือแล้ว
ทำไมอ่ะ เอาเขาเรียนหนัก
ถ้าวันนี้ผิด เห็นดีกันแน่คอยดูด้วยนะ
เขาเรียนหนักจะไปอะไรกับเขา
ไม่ได้มันต้องเข้มแข็งหน่อย
ใครจะไปเหมือนมึงเอาว่างก็คุยกันแต่ผู้หญิง
ว่า
เอาเฮ้ย เบาๆไม้เบาๆมือองค์หญิงหน่อย
อุรสาเฮ้ย ขึ้นไปตอนไปเที่ยวหน่อยแล้ว
นั่นน้องนะพงษ์ท่าน
ไปเที่ยวทะเลเนี่ยยิ้มแป้นเชียว
ต่อมือให้เอาหญิงหน่อยสิเพคะ
ลูก
ใครจะเหมือนเจ้าพี่อะเที่ยวผู้หญิงเนี่ย
เอาหญิงสู้
อุรสา
เจ้าพี่เที่ยวผู้หญิงก็ยิ้มแป้นเหมือนกัน
ไม่ต้องพูด ฉันไม่
นี่เขามาประลองดาบหรือประลองฝีปากกันเนี่ย
เฮ้ย
เถียงกันอยู่นั่น สุดยอดมาก วิชาเก่งกล้าทั้งคู่
รับ ไหวพริบต้องมีนักรบอ่ะ
เก่งมากเลยเพคะ
ขอบคุณเลยนะ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยแล้วเพคะ
แต่พี่เหนื่อย หอบด้วย
เริ่มแก่แล้ว
องค์คำภู ยุพราช เป็นผู้ เก่งกาจเธอรบ ฝีมือก็เก่ง เจนจบ รู้มีเลือดนักรบ เต็มคัน เมื่อยามสงบ เราเตรียมพร้อม เราจะไม่ยอมเป็นเหยื่อ จะไปสู่รบ กับคุณเครือฝีมือต้องเหนือ หลายขั้น เพราะเขาฉลาด ล้ำลึก เรื่องกลศึกเขาแน่ ต้องใช้สมอง ไม่มองแย่ ทำให้เขาแย่ จนยัน แล้วค่อยค่อยโคน ไอ้คุณเครือไม่ให้ มันเหลือ เผ่าพันธุ์
สุดยอดพระองค์ท่านความแค้นของเสด็จพ่อพระองค์ท่านพระองค์ท่านก็ต้องแก้แค้น
เราก็ต้องซ้อมเหมือนกันไม่ใช่ยืนดูเฉยๆ
หม่อมฉันไม่ใช่นักรบ
จริงๆแล้วเจ้าพี
อุรสา
่
ถือว่าเจ้าเก่งขึ้นมาก
เครือนี้ แสน ร้ายเขาแย่งคู่ ปูเป็นร้ายพ่อปูต้องอายอันนั้น ฝ่าแผลเป็น เห็นที่หน้า พระบิดา คุณคราม เกิดความแค้น ลุกลามไปด้วยความเย้ยหยัน น้องขอร่วมด้วยช่วยพิชิต ตามล่าชีวิต พวกมัน
ดีมากอุรสา ถือว่าฝีมือของน้องเก่งขึ้นมาก ขุนเครือนั้น
อ่าเดี๋ยวรางวัลก่อนรางวัล
องค์หญิงรับรางวัลก่อนพะยะค่ะ
จะไปเปรียบเสมือนญาติพี่น้อง เด็กขุนเครือ ที่ทำกับเจ้าปูเมงลาย
วันเอกค่ะ
และท่านพ่อของเรา ก็มีบาดแผลบนใบหน้า ถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่ พี่คำภูคนนี้ จะแก้แค้นขุนเครือ ด้วยมือของพี่เองอย่างแน่นอน
เหมาะสมแล้วลูกคำพูลูกพ่อ
ท่านพ่อ ท่านแม่
ไอ้เครือ มันฝากความแค้นไว้ให้พ่อยังไม่พอ
ถวายพระโคมพระเจ้าค่ะ
ยังฝากความแค้นไว้กับเจ้าปู่เมงรายของเจ้าอีก
ท่านพ่อ
ถ้าหากไม่ได้ชำระสาสางแล้วก็ ชาตินี้พ่อคงตายตาไม่หลับเป็นแน่ลูก
อดทนรอหน่อยเถอะพุทธเจ้าค่ะตอนนี้กระหม่อมฉันกับอุรสาน้องอิงกำลังฝึกฝีมือเพลงดาบเพลงทวนเพื่อเป็นกำลังสำคัญไปช่วยท่านพ่ออยู่และตอนนี้อุรสาฝีมือเก่งขึ้นมากแล้วนะพุทธเจ้าค่ะ
พ่อได้เห็นแล้วและก็ภูมิใจในตัวเจ้ายิ่งนักอุรสาลูกพ่อ
ขอบคุณมากเลยเบค่ะเสด็จพ่อ
มีฝีไม้ลายมือติดตัวไว้ อีกไม่นานเจ้าขุนแผนแห่งแคว้นพะเยา เสด็จมาถึงเมืองเราเมื่อไหร่แล้วแล้วก็ <laughs> คราวนี้แหละ เจ้าขุนแผนต้องมาร่วมรบกับเรา โดยที่ไม่มีข้อกังขาใดๆเป็นแน่
ท่านพ่อท่านพ่อจะแน่ใจได้ยังไงว่าขุนแผนจะมาร่วมรบท่านพ่อมีอะไรเป็นเครื่องยืนยันในครั้งนี้หรือพุทธเจ้าค่ะ
จะมีอะไรอื่นอีกล่ะลูกพ่อได้เอาความสวยความสาวของเจ้าอุรสา ไปเป็นตัวประกันกับเจ้าขุนแผนแล้ว
นี่
ยังไงถ้าขุนแผนร้อยทั้งร้อยต้องยอมเป็นแน่นอน
เจ้าพี่ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย หมายความว่ายังไงเพคะ ที่หม่อมฉันให้ลูกหญิงของเรา ซ้อมวิชาเพลงดาบเพลงทวนเพื่อปกป้องตัวเองไม่ใช่ว่าใช้ความสาวความสวยไปเป็นเครื่องมือเพื่อที่จะแก้แค้นกับเจ้าพี่นะเพคะ หม่อมฉันไม่เห็นด้วย
เป็นหญิงมันก็ต้องเก่งให้รอบด้าน
แต่เก่งแบบนี้ มันไม่สมควรเพคะ
นี่น้องหญิง เจ้าเป็นอะไรนักหนาเนี่ยฮะเจ้าดูลูกสาวเราสิ ขนาดเขาเป็นหญิง ยังมีกระใจที่จะแก้แค้นให้กับพ่อ และเจ้า ฮะ
เจ้าพี่
วันๆทำอะไรบ้าง ค้านนู่นค้านนี่พี่ไปเรื่อยเลย
แล้วสิ่งที่เจ้าพี่ทำน่ะ มันถูกต้องหรือไงล่ะเบคะ
เอาเถอะ พี่ไม่อยากจะเถียงกับเจ้าแล้ว ในเมื่อเจ้านั่งอยู่ตรงนี้
ใจเย็นก่อนพระเจ้าค่ะ
ขัดหูขัดตาเจ้านักเลยแล้วก็ ก็กลับตำหนักของเจ้าไปซะเถอะ
เจ้าพี่ ไม่ต้องไล่หม่อมฉันหรอกเบคะหม่อมฉันไปแน่แต่ที่หม่อมฉันพูดหม่อมฉันเป็นห่วงเพราะลูกของเรานี่เป็นผู้หญิงยังไงแม่ก็ไม่เห็นด้วยนะลูก
เสด็จแม่เบคะที่หม่อมฉันทำอยู่หม่อมฉันทำเพื่อปกป้องรักษาบ้านเมืองของเรานะเบคะ
แสดงว่าลูกเห็นด้วยกับพ่ออย่างนั้นน่ะเหรอ
เออเสด็จแม่
ไม่เป็นไร เพราะตอนนี้คำพูดของแม่ทั้งหมดมันหมดความสำคัญแล้วมันไม่มีความหมาย
ไม่ใช่นะเบคะ
ก็ได้ อยากจะทำอะไรก็เชิญเลยแต่เจ้าพี่จำไว้นะเบคะ
พี่สาวพี่มีนานะครับ
หากแม้นว่าลูกของหม่อมฉันเป็นอะไรขึ้นมาแล้วเราก็เจ้าพี่เนี่ยต้องเป็นคนรับผิดชอบ
เสด็จแม่เบคะ
เรื่องของหญิง
ท่านแม่
เข้าตำหนักไปซะ
ท่านแม่
อาบน้ำปะแป้งให้เรียบร้อยรอพี่
ท่านพ่อ
เสด็จพ่อ
ท่านแม่โกรธแล้วพระเจ้าค่ะ
ขนาดเมีย โอ้ยขนาดเมียว่าขนาดนั้นน่ะดูพระองค์ยังไม่โกรธยังยิ้มอยู่เลยเนี่ย ตั้งแต่กัญชาถูกกฎหมายยิ้มทั้งคืน
กูทะเลาะกันบ่อยแล้ว
อ๋อ
ขอเดชะท่านพ่อ กระหม่อมคิดว่า ท่านพ่อก็อย่าเพิ่งแน่ใจไปที่ขุนแผงมาร่วมรบในครั้งนี้ อาจจะไม่มีชัยก็ได้อย่าลืมพระเจ้าค่ะ ไม่ว่าเมืองใด คิดตีเมืองไงไม่เคยมีผลสำเร็จเพราะว่าเมืองไงนั้น ได้ตั้งอยู่ที่ราบสูง ยากและที่ข้าศึกจะเข้าโจมตีได้ง่ายนะพระเจ้าค่ะ
เจ้าพูดขึ้นมาก็ดีแล้วคำภูก็เรื่องนี้แหละลูกที่พ่อยังหนักใจอยู่ พ่ออยากส่งทหารไปสืบดูหอคุมประตูรถทางเมืองไง แต่จนตอนนี้ก็ยังไม่มีใครอาสาไปเลยลูก
ไม่มีใครไปถ้าเช่นนั้นก็หม่อมฉันคำภูผมได้พี่คำผิดจะขออาสาไปสืบดูคุมประตูรบไปเป็นสปายสายรับเองพระเจ้าค่ะ
ช้าก่อนไหมคะ
เอาจริงเหรอลูก
มีรับงานเผื่อด้วย
เจ้าพี่
ประสา
ในเมื่อเจ้าพี่ก็รู้อยู่ว่าที่นั่นอันตรายมากๆแต่ถ้าหากว่าเจ้าพี่จะไป หม่อมฉันอุรสาก็จะขอติดตามไปด้วยไหมคะ
ไม่ต้องเจ้าเป็นหญิง อยู่ที่นี่
แต่ว่า
ดูแลท่านพ่อท่านแม่แทนพี่พี่เป็นชายพี่เอาตัวรอดได้
เอา
เจ้าพี่
เอาเธอเอาเธอเอาเธอ
เอานะ
อุรสาลูกพ่อเจ้าน่ะไม่ต้องไปหรอกอยู่กับพ่อคอยรับพี่ขุนแผงก็พอแล้ว
นะคะ
ให้ลูกไปเถิด
ส่วนเจ้า
ท่านพ่อ
ในเมื่อเจ้าตั้งใจเช่นนี้พ่อก็จะไม่ขัดใจ แต่จงจำไว้ดีนะลูกคำภู
ไป
การไปครั้งนี้ ถ้าหากเจ้าเจอเจ้าขุนเครือรัฐเพลาใด ให้รีบหนีมันอย่างไวที่สุด
ทำไม
เพราะว่าฝีไม้ลายมือของการรบของเจ้าปู่เมงรายของเจ้า อยู่กับเจ้าขุนเครือจนหมดสิ้นเจ้าสู้มันไม่ได้แน่ยังไงซะ กลับแผ่นดินของเรามาตั้งหลักก่อนนะลูก
เราไปกล่าวท่านพ่อ
ถ้าอย่างนั้นพ่อขอให้เจ้าโชคดี
ทูลลาพระเจ้าค่ะ เอ๋ยกราบเออลา เออ บิดาไป เอ๋ยกราบ ลา เออ บิดาไป เจ้าความผู้ตั้งใจ เงย ไม่สืบดู
โชคดี เออ พี่คำพง โชคดี เออ พี่คำพงขอให้ชนะ ศัตรู เอ๋ย
ไม่ต้องห่วงพี่ พี่ฝากท่านพ่อท่านแม่ด้วยจะรีบกลับมาพี่ไปก่อน
เชิญเสด็จพระองค์ท่าน ทีหลังไม่ต้องรับงานเผื่อนะพระองค์